ไทยจีนพันธมิตรใหม่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์อย่างรวดเร็ว ความร่วมมือระหว่างสองประเทศนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ทางการทูตทั่วไปเท่านั้น แต่เป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่มีศักยภาพสูงในการขับเคลื่อนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ประเทศไทยและจีนมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานหลายร้อยปี ทั้งในด้านการค้าวัฒนธรรมและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน ปัจจุบันความสัมพันธ์ดังกล่าวได้พัฒนาไปสู่ระดับใหม่ที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น ภายใต้กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความมั่นคง เช่นโครงการ หนึ่ง แถบ หนึ่ง เส้นทาง Belt and Road Initiative ของจีนที่ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในฐานะศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาค การพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงระหว่างไทยลาวจีน ถือเป็นตัวอย่างชัดเจนขององค์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างประโยชน์ร่วมกัน ในด้านเศรษฐกิจจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทยมาอย่างต่อเนื่อง การส่งออกสินค้าของไทยไปยังจีน เช่นยางพาราผลไม้และผลิตภัณฑ์เกษตรมีมูลค่ามหาศาลขณะเดียวกันการลงทุนจากจีนในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ที่มุ่งเน้นอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นพลังงานสะอาดยานยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีดิจิทัลความร่วมมือเหล่านี้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทย และเปิดโอกาสให้ไทยก้าวสู่ศูนย์กลางเทคโนโลยีของภูมิภาค นอกจากเศรษฐกิจแล้วด้านการทหารและความมั่นคงก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ทั้งสองประเทศให้ความสำคัญร่วมกัน ไทยและจีนมีการซ้อมรบร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกัน การแลกเปลี่ยนด้านเทคโนโลยีการทหารและการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ระดับสูง เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่กองทัพไทย และสร้างความเชื่อมั่นในด้านความมั่นคงของภูมิภาค ทางด้านวัฒนธรรมและการศึกษาไทยและจีนยังคงส่งเสริมความร่วมมืออย่างต่อเนื่องผ่านโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียน มหาวิทยาลัยพันธมิตรและสถาบันขงจื่อในประเทศไทยซึ่งช่วยเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้จีนยังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทย และในทางกลับกันชาวจีนก็เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยจำนวนมาก ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับประเทศ ในด้านพลังงานและเทคโนโลยีสีเขียว ไทยและจีนมีความร่วมมือในการพัฒนาโครงการพลังงานสะอาด เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ลมและโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของไทยในการลดการปล่อยคาร์บอนและพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวในอนาคต ความร่วมมือนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ไทยลดต้นทุนพลังงาน แต่ยังเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านพลังงานยุคใหม่ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ไทยมีบทบาทสำคัญในอาเซียนและจีนเองก็เป็นพันธมิตรหลักที่มุ่งเสริมสร้างเสถียรภาพและความร่วมมือในภูมิภาค ทั้งสองประเทศมีเป้าหมายร่วมกันในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สนับสนุนการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี และสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เปิดกว้างและเป็นธรรม โดยสรุปไทยจีนในยุคปัจจุบันไม่ใช่เพียงคู่ค้าที่มองหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่เป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการทหารการศึกษาวัฒนธรรมหรือเทคโนโลยี ความสัมพันธ์นี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ทั้งสองประเทศเติบโตอย่างมั่นคง แต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งและสันติภาพให้แก่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างยั่งยืนในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนในปัจจุบันกำลังเข้าสู่ยุคทองแห่งความร่วมมือที่มีทั้งความลึกซึ้งและหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากการแข่งขันของมหาอำนาจไปสู่ยุคแห่งความร่วมมือและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไทยในฐานะประเทศที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้กลายเป็นพันธมิตรหลักของจีนในการผลักดันนโยบายสำคัญต่างๆที่มุ่งเสริมสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงทางเศรษฐกิจร่วมกัน ในด้านเศรษฐกิจการค้าความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนเติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคง สินค้าของไทยได้รับความนิยมในตลาดจีน เช่นผลไม้เมืองร้อนอย่างทุเรียนมังคุดและมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยจำนวนมาก ในขณะเดียวกันจีนก็เป็นแหล่งนำเข้าสินค้าเทคโนโลยี วัสดุก่อสร้างและเครื่องจักรที่ช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมของไทยให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ทางการค้าแบบสองทางนี้ไม่เพียงช่วยให้ทั้งสองประเทศมีเศรษฐกิจที่เข้มแข็งขึ้น แต่ยังสร้างความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานในระดับภูมิภาค นอกจากนี้การลงทุนจากจีนในไทยยังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เช่นเทคโนโลยีอัจฉริยะหุ่นยนต์พลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า อี วี นักลงทุนจีนจำนวนมากเลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตและกระจายสินค้าในภูมิภาค ซึ่งช่วยสร้างงานสร้างรายได้และพัฒนาทักษะแรงงานของคนไทยให้สอดคล้องกับความต้องการของเศรษฐกิจยุคใหม่ ในด้านการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐาน ไทยและจีนร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเครือข่ายคมนาคมในกรอบ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง เส้นทางนี้จะเชื่อมโยงจีนตอนใต้กับประเทศไทย และต่อยอดไปยังประเทศอื่นในอาเซียน เช่นมาเลเซียและสิงคโปร์ช่วยให้การขนส่งสินค้าและการเดินทางของประชาชนสะดวก รวดเร็วและลดต้นทุนการค้าในภูมิภาคถือเป็นโครงการสำคัญที่จะยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทยให้ทัดเทียมประเทศพัฒนาแล้ว ในด้านความมั่นคงไทยและจีนได้พัฒนาความร่วมมือทางทหารอย่างต่อเนื่อง มีการฝึกซ้อมรบร่วมในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นการฝึกทางบก สไตรค์ การฝึกทางอากาศ Falcon Strike และการฝึกทางทะเล Blue Strike ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นและความร่วมมือเชิงลึกในด้านยุทธศาสตร์ ทั้งนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางเทคโนโลยี การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และการจัดตั้งกลไกความร่วมมือทางความมั่นคง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต ทั้งด้านไซเบอร์การก่อการร้ายและภัยพิบัติทางธรรมชาติ ในด้านวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ไทยจีนถือว่ามีรากฐานที่มั่นคงและแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนาน ประชาชนทั้งสองประเทศมีความใกล้ชิดทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม มีการแลกเปลี่ยนทางศิลปะภาษาและประเพณีอย่างต่อเนื่องเทศกาลตรุษจีนและเทศกาลกินเจในประเทศไทย เป็นตัวอย่างของวัฒนธรรมจีนที่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย ในทางกลับกันวัฒนธรรมไทยก็ได้รับความนิยมในจีน เช่นอาหารไทยมวยไทยและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ ภาคการศึกษาเองก็มีบทบาทสำคัญต่อความสัมพันธ์ไทยจีน มหาวิทยาลัยของทั้งสองประเทศได้ลงนามความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนนักศึกษา อาจารย์และงานวิจัยอีกทั้งยังมีการจัดตั้งสถาบันขงจื่อในหลายจังหวัดของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาจีนและวัฒนธรรมจีนให้กับคนไทย ปัจจุบันเยาวชนไทยจำนวนมากเลือกไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนในสาขาต่างๆ เช่น วิศวกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ และการบริหารธุรกิจซึ่งจะช่วยสร้างบุคลากรที่เข้าใจทั้งระบบเศรษฐกิจของไทยและจีนในอนาคต ในมิติพลังงานและสิ่งแวดล้อมจีนและไทยได้ร่วมกันพัฒนาโครงการพลังงานสะอาด เช่นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และลดการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิล ความร่วมมือนี้ยังสอดคล้องกับเป้าหมายของไทยในการเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำภายในปี สองพันห้าสิบ ในอนาคตความสัมพันธ์ไทยจีนมีแนวโน้มจะเติบโตอย่างต่อเนื่องและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีการศึกษาและการทูตการพัฒนาความร่วมมือระหว่างสองประเทศไม่เพียงเป็นผลดีต่อทั้งไทยและจีนเท่านั้น แต่ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพ ความมั่นคงและการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยรวม ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนี้จึงไม่ใช่เพียงมิตรภาพระหว่างประเทศ แต่เป็นพันธมิตรแห่งอนาคตที่พร้อมเผชิญกับความท้าทายของโลกยุคใหม่ไปด้วยกัน ไทยจีนจึงสมควรถูกเรียกว่า พันธมิตรใหม่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างแท้จริงเพราะความร่วมมือในทุกมิติของทั้งสองประเทศกำลังสร้างพลังใหม่ที่จะเปลี่ยนภูมิภาคนี้ให้ก้าวสู่ยุคแห่งสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันอย่างยั่งยืน